สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับสอนใช้ iPhone ง่ายนิดเดียว ให้คุณใช้ iPhone ได้ง่าย เร็ว สุดคุ้ม ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกันนะครับ และกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา Apple พยายามปรับการแสดงผลของหน้าจอให้ดูมีมิติมากขึ้นครับ เช่น การเพิ่มการเคลื่อนไหวของภาพพื้นหลังที่ขยับได้ หรือภาพ background นั่นเองครับ เวลาที่เราเอียงเครื่องของเรา เราก็จะเห็นภาพเอียงตามไปด้วยซ้อนเหลื่อมกับไอคอนบนหน้าจอนั่นเองครับ หรือผู้พัฒนาแอปหลาย ๆ เจ้า ก็พยายามสร้างเอฟเฟกต์ 3D บนหน้าจอ ให้ดูมีความลึก มีมิติในการแสดงผล แต่ก็ยังไม่มีใครทำให้ดูได้น่าตื่นเต้น ทำให้ภาพดูลอยขึ้นมาได้ครับ นั่นเป็นเพราะข้อจำกัดของเทคโนโลยีนั่นเองครับ แต่ตอนนี้เรามีพัฒนาการใหม่ไปอีกขั้น โดยแอปที่สามารถสร้างเอฟเฟกต์ 3D สร้างภาพ 3 มิติทะลุจอได้ครับ ให้ความรู้สึกของภาพที่ทะลุจอขึ้นมา และลึกลงไปในจอผ่านเทคโนโลยีการติดตามการเคลื่อนไหวบนเซ็นเซอร์ของ iPhone X และเทคโนโลยี AR หรือ Augmented Reality นั่นเองครับ ที่จะทำให้เราต้องทึ่งกับผลลัพธ์ตรงหน้า ที่สำคัญแอปตัวนี้แจกฟรี เราไปดูวิธีใช้และวิธีเล่นกันเลยครับ ก่อนอื่นเปิดแอป App Store แล้วดาวน์โหลดแอปชื่อ TheParallaxView ครับ แอปนี้แจกให้ใช้งานฟรี ลิงก์ในการดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดและติดตั้งแอปแล้ว ให้เปิดแอปขึ้นมาครับ ตัวแอปตอนนี้มีรูปแบบการแสดงผลเอฟเฟกต์ 3 มิติ 2 แบบนะครับ คือแบบกล่องรูปอาคารที่ลอยทะลุจอขึ้นมา กับแบบภาพในมุมลึกที่เหมือนจะทะลุจอเข้าไปด้านในครับ สำหรับวิธีการดูผู้พัฒนาแอปแจ้งว่าให้ดูด้วยตาข้างใดข้างหนึ่งของเราครับ โดยหลับตาอีกข้างเอาไว้ ซึ่งเราสามารถแตะเลือกข้างตาที่เราจะใช้ดูได้นะครับ จากปุ่มบริเวณด้านล่าง หรือจะเลือก auto ก็ได้ครับ ซึ่งตัวแอป จะใช้กล้องและเซ็นเซอร์ทำการตรวจสอบการมองของเราโดยอัตโนมัติครับ เรายังสามารถแตะปุ่มเฟือง เพื่อปิดการแสดงผลปุ่มต่างๆบนหน้าจอให้ดูเอฟเฟกต์แบบเต็มจอได้ด้วยครับ จากการทดสอบ เราสามารถขยับหัวของเราเพื่อดูภาพในทิศทางต่างๆได้ด้วยครับ ภาพจะขยับไปเองโดยอัตโนมัติเลยครับ ไม่ต้องขยับตัวเครื่องอะไรเลย ภาพจะเปลี่ยนมุมมองโดยอัตโนมัติไปตามการขยับ หรือเลือกที่จะขยับเอียงมุมของตัวเครื่องแทนก็ได้นะครับ ภาพที่ได้ผลลัพธ์ที่ได้นั้น น่าทึ่งและน่าตื่นเต้นมากครับ ภาพตัวอาคารเหมือนลอยออกมาจากจอให้จับได้เลย เจ๋งสุดๆครับ และเมื่อลองเปลี่ยนตัวอย่างภาพเอฟเฟกต์ให้ดูแบบลึกลงไป ก็ให้ความรู้สึกเหมือนภาพทะลุลงไปในจอจริงๆด้วยครับ ให้เอฟเฟกต์มุมมอง และมิติของภาพดูเป็น 3D ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน นี่เป็นการปรับใช้เทคโนโลยีได้อย่างน่าทึ่งมากเลยครับ ได้แต่ลุ้นว่าผู้พัฒนาแอปจะมีแบบอื่นๆมาให้เล่นกันอีก แต่ที่สำคัญก็คือ การที่เราจะได้ลุ้นต่อไปว่าจะมีเกม หรือแอปอะไรที่ผสมผสานเทคโนโลยี ในการตรวจสอบการเคลื่อนไหวของใบหน้า มุมมอง ร่วมกับเทคโนโลยี AR เพราะนี่อาจจะเปลี่ยนรูปแบบการเล่น การใช้เทคโนโลยีไปเลยทีเดียวครับ คงต้องติดตามกันต่อไป ถ้ามีการอัปเดตใหม่ๆ หรือมีแอปในทำนองนี้ออกมาอีก ผมจะรีบนำมาแนะนำกันเลยครับ เพื่อนๆอย่าลืมไปโหลดไปลองมาเล่นกันนะครับ ได้ผลลัพธ์เป็นยังไง เอฟเฟกต์ที่ได้น่าสนใจแค่ไหน มาเล่าให้ฟังกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่กับสอนใช้ iPhone ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพราะเรามีวิดีโอเนื้อหาใหม่ๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับ iOS มาให้ชมอย่างต่อเนื่อง ให้คุณใช้ iPhone และ iPad ได้ครบเครื่องยิ่งขึ้น คุ้มค่ายิ่งกว่าเดิม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
มาให้ชมอย่างต่อเนื่อง ให้คุณใช้ iPhone และ iPad ได้ครบเครื่องยิ่งขึ้น คุ้มค่ายิ่งกว่าเดิม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า